วันนี้เราออกไป ไปเอาของให้คนอื่นดีกว่า เก็บเสื้อผ้าสิ โอเค เด็กๆชอบลูกโป่งแน่ๆเลย ไปเราไปซื้อของดีกว่า พ่ออยู่ในบ้าน เดี๋ยวค่อยทำอาหารให้พ่อแล้วกัน อุ้ยไม่ใช่ เดี๋ยวเราต้องรีบทำอาหารแล้วเดี๋ยวเราต้องรีบไปรีบมาแล้วเนี่ย ได้ ถึงแล้วเดี๋ยวเรารีบไปดีกว่า วันนี้อากาศดีเหมือนกันนะเนี่ย เรามาไหว้ก่อนดีกว่า มากระเป๋าไปตรงนี้ได้ปะเนี่ย โอ๊ย อุ้ยตายแล้วเราไปเจอศาลเจ้าเฉย ขอโทษนะคะ เอาเด็กคนนั้นมาลบลบลบเฮ้ยฉันไม่มาดีกว่า ไม่เอาแล้วจ้า อร่อยอ่ะ ชอบ โอเค มาซื้อค่ะ โอเคจ้า เอาไปเลย อืมอร่อยอ่ะ ขอบใจมา มาซื้อ ลูกโป่งไปให้เด็กๆด้วย น่ารักจัง
หกสิบบาท
น้องนี่ก็ทำดีเหมือนกันนะเนี่ย ช่วยคนอื่นแล้วเหรอ น้องช่วยคนอื่นแล้วเหรอ เสียงใครอ่ะ เสียงเหมือนลมเลย วู้เนี่ย เสียงวู้นี่มันคืออะไรกัน เก็บไปสนใจดีกว่า น้องไม่เห็นเราเหรอ อ๋อ เราเสียชีวิตไปแล้วนี่ ก็ต้องดูแล้วว่าเราตายไปแล้ว น้องดีมากเลย ตีกลองก็เพราะ อุ้ย นั่นมันลางๆเลยน่ะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยหนีดีกว่า เดี๋ยวเขาเห็นเรา ลำ เฮ้ย เฮ้ยฉันตีกลองเสร็จแล้วแหละ เด็กๆไปก่อนนะ จับ ครับไปก่อนนะจ้า หนูพูดจะไปแล้วเหรอเนี่ย ค่ะ ไปดีกว่า รีบไปหาพ่อพ่อหิวข้าว พ่อคะหนูมาแล้ว ฮะ ชิมอาหารเลยนะคะ
คงไว้ได้แค่กลิ่น
อร่อยไหมคะคุณพ่อ
ที่ไม่เคยเลือนลาง
อร่อยจ้า
กลิ่นหอมนั้นวันเก่ายามเมื่อลมโชยมา
ทำอร่อยกินใส่หัวด้วยนะ คุณแม่ก็หนูก็ทำ
ทิ้งไว้เพียงอดีตที่ไม่เคยหวนมา
อร่อย น้องหมาใส่หัวใหญ่เลยแต่ ใส่หัวแบบ อร่อยแน่ๆเลย
ซ่อนเธอไว้ใน
บอกว่าไม่ไม่อาหารของลูกอร่อยกว่าใช่ไหม
ใจ
เจ้าหมาเนี่ย
รักยังไม่เคยจางลึกสุดห่วงในใจแม้เธอต้องหนีไป
เออตาบอดแล้ว เอา ความสุขด้วยกัน ไปหน่อย
รักยังไม่เลือนหายต้องจากฉันรู้ดีมีแต่ภาพวันวานยังหอมข้างในไว้ยังฝัน